กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้า พบกับอีหล่าน้อยสีนานวลคนอ้วนของตรงพะลงยานคือเก่าละพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาขุดแมงจีนูนป่าจ้าพี่น้องจ้า แมงจีนูนนะคะพี่น้อง บ่ต้องตกใจแต่อย่างใดนะพี่น้องจ้า อีหล่าบ่ได้ถืกลักเรียกค่าไถ่แต่อย่างใด ที่เห็นอยู่ในป่านี่บ่ต้องตกใจเนาะพี่น้องจ้า สิพาพี่พาน้องมาขุดแมงจีนูนจ้าพี่น้อง มาเบิ่งวิธีขุดเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้มากับน้าเปรมเนาะพี่น้องจ้า น้าเปรมอยู่ทางพุ้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายสุมแสงบ่ได้มาคือเก่าจ้าพี่น้อง ยายแสงไปตัดไม้ยูคาอีกแล้วพี่น้องจ้า เฮามาเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้องจ้า ว่าวิธีการขุดนี่สิขุดจั่งใดเนาะพี่น้องจ้า ไปเฮาไปเบิ่งกันจ้าพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องจ๋า มันก็สิเป็นฮูสิอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาขุดลงไปมันก็สิขดตอยออยู่จั่งซี้ นี่พี่น้องจ๋า แมงจีนูน แมงจีนูนมนเนาะพี่น้องจ๋า อยู่นำท่งนำป่านะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งก่อน มีอันใหม่บ่ โอ้ย คือมีตัวเดียว อีกสองตัว ป๊าด พี่น้อง มีสองตัว ขุดลงมาหม่องหั้นนี่ อยู่สองตัวสองคู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นผัวเมียกัน แมงจีนูนมนเด้อพี่น้องจ๋า มันไข่งามงาม เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน มีอีกบ่ เพราะว่ามันมีซ้อนหลายโตอยู่เด้ อ้าว มีส่ำนี้ มันก็สิเป็นขวยอยู่เนาะพี่น้องจ๋า อีหล่าก็สิขุดให้เบิ่งว่า มันก็สิเป็นขวยผู้ยุพี่อยู่ เดี๋ยวเบิ่งขวยนี่เนาะพี่น้องว่ามันสิมีบ่ เดี๋ยวขุดกันเด้อ มันสิได้บ่ มันมีขวยอยู่นั่นน่ะเปรมเนาะ แต่ว่ามันหังหายากแน่จักหน่อย เพราะว่ายามนี้มันยามแล้งเนาะพี่น้อง ไป แต่ว่า อุ๊ย นั่นๆๆๆ ออกมาแล้วพี่น้อง นี่ น้าเปรม พี่น้องจ๋า แมงจีนูนหม่นเนาะพี่น้อง เห็นบ่ แมงจีนูนหม่นจ้า มันจะมีอีกสองตัว มันมีหลายตัว เพราะว่าขวยมันใหญ่ ขวยใหญ่มันจะมีหลายตัว ฮากไม้ โอ้ย ห่าแดกดากมึงเอ้ย น้าเปรม โอ้ย บักใหญ่แล้วมีตัวเดียวซะบ่ มันมีหลายตัวอยู่ โอ้ย บักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันถึงตัวเดียว จากหน้าตาแล้วข่อยก็เมื่อยพอสมควรเนาะพี่น้องจ๋า รู้สึกว่ามื้อนี้มันสิได้พอป่นบ่ รู้สึกว่าแมงจีนูนมื้อนี้มันสิได้พอป่นดอเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ขุด มันก็พอได้อยู่พี่น้องจ๋า แต่ว่ามันก็สิโตบ่แบบว่าบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแมงจีนูนมนจ้ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นแมงจีนูนแดงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ยังดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋า พอได้ไปอยู่ไปกินเนาะ ว่าสิไปป่นมื้อแลงพี่น้อง ยายชุมแสงอยากกินป่นแมงจีนูนพี่น้องจ๋า ไปป่นแมงจีนูนไปป่นให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องจ๋า นี่เนาะพี่น้องจ๋า ฮูมันก็สิเป็นฮูน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ลงนำต้นไม้น้อยเด้อพี่น้องจ๋า มันก็สิมีต้นไม้น้อยน้อยๆ แน่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ นำป่ามันก็สิลงนำข้างต้นไม้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นฮูน้อยๆ นะคะ เราก็จะขุดลงไปค่ะ ก็สิขุดบ่เลิกปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีอยู่พี่น้องจ๋า ใส่น่ะเปมอเบิ่งแน่ ได้หลายบ่เย็น โอ้
มาสวยๆ เนาะ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้น น่ะเปมผู้เก่าผู้เดิม ป๊าด แมงจีนูน ได้พอขัวอยู่ แต่ว่าฮ้อนฮ้อนเนาะน่ะเปม เบิ่งแดดนะพี่น้อง
ฮ้อนดี
ไฮ่นาก็กำลังลงฝุ่น ช่วงนี้